คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะที่จังหวัดแพร่ค่ะช่วงนี้เรื่องของกระแสน้ำต่างๆก็ยังต้องระมัดระวังแม้พายุจะพัดผ่านไปแล้วแต่บางทีน้ำป่ามันอาจจะไหลหลากโดยที่เราไม่รู้นะคะ
อืม ครับ
มีชาวบ้านค่ะเขาล่องแพไปตัดไม้ไผ่แต่ปรากฏว่ากระแสน้ำในแม่น้ำยมมันเชี่ยวกรากมากสุดท้ายพัดแพล่มแล้วเขาก็จมสูญหายไปตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอเลยนะคะ ผู้ที่สูญหายชื่อว่านายประดิษฐ์สุคำวงค่ะเป็นชาวบ้านตำบลแม่ปานอำเภอลองจังหวัดแพร่ก็ล่องแพไปตัดไม้ไผ่พร้อมกับเพื่อนนะคะทีนี้พอตัดไม้ไผ่ได้ใช่ไหมคะเขาก็เอามารวบรวมประมาณสัก20ต้นแล้วมาประกอบเป็นแพ
อืม ครับ
ล่องกลับ
อ่า
จังหวะนั้นแหละค่ะคือน้ำในแม่น้ำยมเนี่ยกระแสน้ำมันเชี่ยวกรากมากตรงช่วง หาดวังเงินใกล้กับโรงโม่หินแพที่เขาล่องมามันก็เลยล่มมาค่ะแล้วเขาก็ ตกแพจมน้ำหายไปเลย ช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะคะไปสอบถามนายบุญมีสุขำวงพ่อของผู้สูญหายก็บอกว่าหลังจากที่รู้ข่าวด้วยนะเขาบอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยทำได้แค่ภาวนาขอให้เจอร่างลูกชายแถมมีคนในหมู่บ้านฝันด้วยว่าลูกชายเนี่ยมาเข้าฝันบอกอยากกลับบ้านนอนหนาวอยู่ในน้ำวันนี้จะกลับบ้านแล้วเขาก็เลยเชื่อว่าวันนี้น่าจะได้เจอร่างลูกชายแหละ ส่วนภรรยาเนี่ยเขาบอกว่าเลิกกันไปแล้วภรรยาอยู่กรุงเทพก็รู้ข่าวแล้วเหมือนกันก็โทรศัพท์มาเล่าว่าลูกชายไปหาที่ห้องไม่พูดจาอะไรแล้วก็เดินหายหันหลังไปเลยเรียกยังไงก็ไม่หันกลับมาเหมือนมาบอกลาค่ะ ซึ่งเนี่ยค่ะทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมงานนะคะเขาก็ใช้เรือท้องแบนออกตระเวนหาตามลำน้ำชาวบ้านก็มาช่วยกันทำกับข้าวดูแลอาสาสมัครที่ช่วยกันค้นหาผู้สูญหายค่ะ ต่อมาในอำเภอลองนะคะก็ลงพื้นที่เกิดเหตุด้วยบอกว่า สำหรับปฏิบัติการวันนี้เนี่ยก็คือเอาเรือท้องแบนออกล่องหาผู้สูญหายตั้งแต่ช่วงเช้าล่องจากถ้ำแก่งหลวงไล่ขึ้นไปตามลำน้ำก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเจอร่างนะคะเพราะกระแสน้ำก็ยังคงเชี่ยวอยู่ค่ะส่วนช่วงบ่ายถ้านักประดาน้ำมาถึงเนี่ยก็จะให้ลงดำหาร่างเช่นเดียวกันแต่ก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยของนักประดาน้ำด้วยถ้าเกิดว่าน้ำมันไหลแรงมากแล้วมันเสี่ยงเนี่ยก็อาจจะต้องเตรียมแผนการอื่นในการรองรับนะคะซึ่งการค้นหานี้ก็ต้องเน้นความปลอดภัยของอาสาสมัครกู้ภัยเป็นหลักด้วย เบื้องต้นจะเน้นค้นหาบริเวณใกล้ที่เกิดเหตุค่ะเพราะว่าจุดตรงเกิดเหตุเป็นจุดน้ำเชี่ยวแล้วก็ลึกลักษณะเป็นน้ำวนนะคะก็อันตรายมากค่ะเบื้องต้นคิดว่าผู้สูญหายน่าจะเสียชีวิตแล้วนะคะถ้าสมมติว่าวันนี้หาไม่เจอจริงๆก็อาจจะต้องรอเวลาให้ร่างเนี่ยลอยขึ้นมาเอง
ครับ